สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันกับช่อง Duck Believe ช่องของการดูดวงลายมือหัตถศาสตร์และโหราศาสตร์นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปดูดวงชะตาความหมายของคนที่มีสัญลักษณ์รูปปลา ที่เกิดขึ้นบนบริเวณในช่วงปลายของเส้นชีวิตนะครับ เกิดขึ้นในช่วงปลายของเส้นชีวิตในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะถือเป็นสัญลักษณ์ที่พิเศษที่มีความหมายที่ดี และค่อนข้างหายากครับ ท่านใดนะครับที่มีสัญลักษณ์รูปปลาแบบนี้และที่ตรงนี้ ก็จะบ่งบอกว่าดวงชะตาของบุคคลท่านนั้นนะครับ ท่านนั้นเมื่อถึงในช่วงบั้นปลายชีวิต ชีวิตก็จะมีความมั่นคง ชีวิตก็จะราบลื่นขึ้น จะไม่ขัดสนในเรื่องเงินทอง และก็จะมีผู้คนมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่เสมอ และก็ยังจะบ่งบอกถึงการได้ใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายอย่างสุขสบายนะครับสำหรับคนที่มีสัญลักษณ์รูปปลาที่เกิดขึ้นที่บริเวณนี้ และแถมก็ยังจะเป็นคนที่มีโชคลาภหรือมีลูกมีหลานคอยดูแลในช่วงบั้นปลายชีวิตครับ และคนที่มีสัญลักษณ์รูปปลาที่เกิดขึ้นที่บริเวณนี้นะครับ ก็มักจะได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และโชคลาภทางจิตวิญญาณ หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้โชคให้ลาภและมาอุปถัมภ์มาคอยช่วยเหลืออยู่เสมอครับ และส่วนมากกับคนที่มีลายมือแบบนี้นะครับ ก็มักจะเป็นคนที่ใจบุญสุนทาน ชอบทำบุญเข้าวัดเข้าวาอยู่เสมอครับ ขอแนะนำเคล็ดลับในการเสริมดวงสำหรับคนที่มีลายมือแบบนี้นิดนึงนะครับ คนที่มีลายมือแบบนี้ควรที่จะหมั่นนั่งสมาธิ รักษาศีลเป็นประจำนะครับ ก็จะช่วยส่งเสริมให้กับบุคคลที่มีลายมือแบบนี้ จะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคตนะครับ โดยเฉพาะจะได้รับความสุขในช่วงบั้นปลายชีวิตครับ ครับนี่ก็คือดวงชะตาหรือความหมายของคนที่มีสัญลักษณ์รูปปลาที่เกิดขึ้นในช่วงปลายของเส้นชีวิตนะครับ ท่านใดที่มีลายมือในลักษณะแบบนี้ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบ่งปันกันได้นะครับ ก่อนจากกันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ